นี่คือกะลาครับตอนนี้เนี่ยเขาถือว่ากะลาแปลกเนี่ยเป็นวัตถุมงคลที่เขาเล่นกันต้องหลายหมื่นแน่ๆครับพี่ครับ
ครับผม
วันนี้ผมเอากะลาแปลกมาตีราคาครับ
กะลาธรรมดาแล้วเนี่ยกะลาทำกะทิอะไรเนี่ยกะลาเนี่ย
กะลาชากะทิ
ใช่
พูดไปเรื่อยแล้วเดี๋ยวผมจะไปหาเซียนกะลาที่สะสมกะลาแปลกมากที่สุดในประเทศไทย
อ๋อเซียนกะลาอยู่นู่นเลยอยู่ตรงนู้นเลย
อย่างนี้มาขายให้ผมเนี่ยสองบาทห้าบาทผมก็ไม่เอาครับเกะกะร้านครับที่คุณนิกกี้ถือเนี่ยครับคือสองตาหนึ่งปากคือกะลามะพร้าวปกติที่ปอกมะพร้าวทั่วไปครับถ้าเกิดพี่นิกกี้อยากดูกะลาแปลกๆมีราคาเดี๋ยวเชิญตามผมมาทางนี้ได้เลยครับ
สองบาท
ถ้าพูดถึงเซียนกะลามือหนึ่งในวงการพระเครื่องวัตถุมงคลเครื่องรางของขลังก็ต้องยกให้ท่านนี้ครับพันตำรวจโทรพินชาติไทยเลขาสมาคมผู้นิยมพระเครื่องพระบูชาไทยผู้สะสมกะลาแปลกกะลาหายากนับหมื่นหมื่นลูกสะสมมากว่าสี่สิบปีซึ่งกะลาเหล่านี้ในวงการนักสะสมเชื่อว่ามีพุทธคุณครอบคลุมและก็มีราคาสูงริบเลยทีเดียวครับ
สะสมมากี่ปีแล้วมีกะลาเยอะเท่าไหร่แล้วครับ
ผมสะสมถ้าพูดถึงนะครับตั้งแต่เด็กๆเลยตั้งแต่ป หนึ่ง เลยเข้าป หนึ่ง เลยครับ
ตั้งแต่ปหนึ่ง
ครับสี่สิบเจ็ดย่างสี่สิบแปดผมก็สะสมมาเกือบสี่สิบปีครับ
โอ้โหเด็กหกขวบเจ็ดขวบตอนนั้นทำไมถึงคิดสะสมกะลาครับพี่
เพราะว่าสมัยก่อนเนี้ยเนี่ยคนกลัวผีแม่ก็เล่าให้ฟังเรื่องผีนี่ปรากฏว่าแม่ก็เล่าว่ากะลามหาอุดเนี่ยมีคนข้างบ้านเนี่ยเอามาห้อยแล้วกันภูตผีปีศาจได้ผมก็เริ่มสะสมหากะลามหาอุดแต่มันหาไม่ได้ก็ได้กะลาตาเดียวก็ยังดีครับก็เลยหากะลาตาเดียวมาเรื่อยๆครับ
กะลาตาเดียวถือเป็นของหายากครับเกิดจากธรรมชาติเชื่อกันว่าเป็นวัตถุมงคลที่ไม่ต้องปลุกเสกก็มีความศักดิ์สิทธิ์ในตัวเองนิยมนำไปทำเครื่องรางของขลังป้องกันคุณไสยและพุทธคุณอีกมากมายถือเป็นวัตถุมงคลที่หลายคนอยากมีไว้ครอบครองโดยเฉพาะสุดยอดกะลาตาเดียวของหลวงพ่อน้อยวัดศรีสะทองเป็นต้นตำรับการสร้างกะลาตาเดียวราหูอมจันทร์ที่มีชื่อเสียงโด่งดังที่สุดในประเทศไทยครับ
ราคาที่เขาเล่นกัน
ตาเดียวเนี่ยก็ห้าร้อยบวกลบครับถ้ารูปทรงประหลาดก็ราคาต่างไปอีกต่อไปคือสามตา
ครับ
สามตาคือแบบนี้ครับ
อ่าก็จะแพงขึ้นหน่อยอันนี้พันหนึ่ง
แพงขึ้นหน่อยคือพันบวกลบครับ
แต่ความเชื่อก็
เหมือนกันครับคือความเชื่อเหมือนกันแล้วเขาคิดบางคนก็มีเชื่อว่าสามตาเนี่ยคือตาข้างบนคือตาทิพย์ตาพระอินทร์ต่อไปก็คือสามตามหาอุดครับไม่มีรูน้ำไม่มีตาไม่มีปาก
ครับ
มันตาแล้วอันนี้คือปากมันอาจจะพัฒนากลายเป็นตาครับมันก็เลยกลายเป็นไม่มีรูงอกเป็นสามตามหาอุดแบบนี้ครับ
ครับ
เริ่มโซนหายากแล้วครับสี่ตาอันนี้คือสี่ตามหาอุดอันนี้คือสี่ตาปกติห้าตากับหกตาครับ
ครับ ห้าตากับหกตา
อันนี้คือห้าตานี่คือหกตาแต่อันนี้หกตามหาอุด
ดูขลังมากราคาเท่าไหร่พี่อันนี้
ก็อันนี้เนี่ยครับในท้องตลาดก็ยังไม่มีถ้าถ้ามีการเช่าหาถ้าตาสวยๆเนี่ยหกตาเนี่ยผมก็เช่าหลักหมื่นอยู่แล้วครับหลายหมื่นอยู่ครับ
ยิ่งตามากขึ้นราคาก็ยิ่งแพงขึ้นมีตั้งแต่หลักหมื่นไปจนถึงหลักแสนโดยเฉพาะกะลาที่คุณรับพินตามหามาครอบครองคือกะลาเก้าตาหากใครมีจะรับซื้อในราคา สามแสน บาทเลยล่ะครับ ซึ่งการไปเสาะแสวงหากะลาแปลกหายากของคุณรพินนี่ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับต้องตะเวนไปตามสวนมะพร้าวเพื่อค้นหาบางทีนี่เป็นพันเป็นหมื่นลูกจะเจอสักลูกที่แปลกกว่า สี่สิบ ปีที่สะสมมาหมดเงินไปกับกะลาเกือบสิบล้านบาทแล้วนะครับ
อยากดูที่หายากๆอีกครับพี่เอครับ
ก็ที่หายากๆก็คือรูปทรงแฝดเส้นอันนี้ครับกะลาแฝดสามมีคนเขาตั้งใน eBay ไว้หนึ่งล้านเหรียญสหรัฐนะครับ
สามสิบล้านบาท
ใช่ครับ
กะลาอะไรแหมทำไมราคามันสูงถึงเกือบสามสิบล้านกะลาลูกเดียวซื้อคฤหาสน์ได้ทั้งหลังเลยนะครับเนี่ย แต่ที่กะลาลูกนี้มีราคาสูงริบนั่นก็เพราะว่าเป็นกะลาแฝดสามสมมาตรเท่ากันทุกลูกถือเป็นกะลาที่หายากที่สุดใบหนึ่งเลยล่ะครับ
ไฮไลท์สุดๆเนี่ยก็คือส่วนใหญ่ที่ผมจะนั่นก็คือเป็นกะลามหาอุดไข่เป็นมหาอุดไข่และเป็นมหาอุดตันและมีตกน้ำมันทุกปีทุกปีบางทีจะตกน้ำมันที่มันดำงี้เพราะมันตกน้ำมันนะครับ
พี่เอาไปเข้าเครื่องเอ็กซเรย์เลยครับ
ใช่ครับปรากฏว่าก็ไม่มีรูอากาศเลยข้างใน
เออ
ตันสนิทครับ
กะลามหาอุดนะครับคือกะลาที่ไม่มีตาครับไม่มีปากลักษณะแบบนี้เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติหายากกว่ากะลาชนิดอื่นๆมากนะครับมะพร้าวพันหรือหมื่นลูกนี่จะมีเพียงลูกเดียวเท่านั้นเชื่อกันว่านะครับกะลามหาอุดจะมีพุทธคุณแรงกว่ากะลาตาเดียวหลายเท่าครับ
พระเกจิสมัยโบราณชอบนำกะลามาแกะ ซึ่งจะแกะกะลาเป็นราหู ราหูเนี่ยถ้าห้อยไว้จะคุ้มครอง ปกป้องราหูเป็นมิตร มาเสริมหนุน หนุนพลัง หนุนชีวิต ให้แคล้วคลาดจากภัยอันตรายทั้งหลาย เพราะนั้นเป็นค่านิยมที่สูง แม้แต่กะลาที่ไม่ได้ทำเลย ไม่ได้แกะเป็นกะลาตาเดียว บางคนก็เอากะลามาบูชาไว้บนหิ้งที่บ้าน เพื่อคุ้มครองนะฮะให้ปลอดภัยให้แคล้วคลาดจาก สิ่งที่ไม่ดีอย่างเงี้ยนะครับ
แต่นอกจากกะลาตาเดียวหลายตากะลามหาอุดแล้วก็ยังมีกะลารูปร่างหน้าตาแปลกๆที่หาดูได้ยากอีกมากมายอย่างเช่นกะลาตาเสือกะลาตาแมวกะลาทรงพีระมิดนะครับกะลารูปมะเฟืองครับซึ่งก็หายากแล้วก็มีราคาสูงซึ่งการสะสมแบบนี้เป็นเรื่องของทั้งความชอบและความเชื่อส่วนบุคคลนะครับแต่ถ้าคุณผู้ชมไปเจอกะลาแปลกๆหรือมีกะลาตาเดียวกะลาหลายตาก็ติดต่อไปหาคุณรพินได้นะครับถ้าสวยถ้าดีพี่เขารับซื้อนะครับคุณผู้ชม
วันนี้ต้องขอขอบคุณมากๆนะครับถือว่าเป็นเซียนที่สะสมกะลามงคลอันดับหนึ่งของโลกพี่เอขอบคุณครับ ไทยทึ่ง